สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่านะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกมnarakaครับผม อ่า
เฮ้ย
ตอนนี้ครับผมมากับตาไมเซอร์ไมกี้การเดียนทีวีนะครับผม้
เย กรู
วันนี้มีตัวใหม่มาไงเป็นชื่ออะไรกูกู
จัสติน่ากูแต่ภาษาไทยมันอะไรนะ
กู้ ชิงหานนะครับผมหรือกู
โอ้โหชื่อโคตรเท่
กู้ชิงหานนะมันน่าเป็นค่าเป็ดค่าหาดเลยดิ skill ของมันนะเป็น skill สาย sup ใช่ไหมมันไม่แบบว่าไม่เหมาะสำหรับการไปสายบวกเท่าไหร่นะฮะ
อ่าเหมือนกับจะช่วยเพื่อนให้เพื่อนบวกง่ายมากกว่านะผมว่าน่าเป็นเชิงเชิงนั้นนะ
ใช่ เพราะว่า ulti มันนะพอว่าแปลงร่างแล้วมันจะสามารถแบบทำให้คนอื่นแข็งได้นะโดยการพุ่งใส่นั่นเอง
แข็งแข็งแข็งยังไงอ๋อพุ่ง
ตัวน้ำแข็ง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 เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็ง
พุ่งอ๋อโอเคพ
เอุ่ อ
งใส่แล้วแข็งนะ
ส่วนท่าแรกเนี่ยเป็นท่า F เนี่ยจะเป็นทำให้ตัวเองเป็นน้ำแข็งนะครับ ซึ่งมันมีสอง skill ใช่ไหม skill แรกมันจะเป็น F แล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นน้ำแข็งแล้วก็เพิ่มเกราะด้วย ซึ่งมันจะแข็งประมาณห้าวินะครับแต่ว่ามันใช้ช่วงตอนชุลมุนไม่ได้เราต้องออกมาแบบว่าต้องหนีออกมาก่อนแล้วก็กด
อ่า
F มาเดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บนี่
เฮ้ยอยากตี
อ่าเกราะก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ
เฮ้ยเกาะเกาะเต็มมันอะ
เออแต่สามารถกดชิปเพื่อออกจากเออเขาเรียกว่าออกจากการแช่แข็งตัวเองได้นะครับเพราะว่ามันจะแบบว่าคนอื่นจะได้แต่ไม่สามารถดักได้ไงว่าเราเฮ้ยมันจะหมดแล้วแล้วกดเออ
ใช่เพราะว่า ผมเห็นตะกิดแข็งเงี้ยผมก็ดักรอตะกิดให้แบบว่าไอ้เกตมันหายก่อนแล้วค่อยตีอะไรเงี้ย
เออ เออใช่มันก็
ออกก่อนเวลา
สามารถกด F หนีออกมาได้ต้องแต่ว่าต้องรอ
ครับผม
หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สองอึ๊ออกมาเลย
เฮ้ยเอาหายไปแล้ววะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยไอ้ฮะหายเฉย
อ่าเรามาดู ulti กันเรามาดู
โอเค
ulti กันดีกว่าครับนะแปลงร่างก่อนชึบ
根源完票、
มีผ้าพันคอ
ซึ่ง
作風凛冽。
สวัย
ซึ่งมันสามารถพุ่งได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะฮะ อ่าลองพุ่งใส่ต้นไม้ดูครับป้าบ
เฮ้ย
เออพอแช่แข็งแล้ว
ตอนน่ะเอาแข็ง
เขาหายแข็งแล้วมันจะมีภูมิคุ้มกันการแช่แข็งหกวินาทีใช่ไหม
ใช่
มันทำให้มันสามารถพุ่งต่อได้แต่ว่าทำให้เสียเลือดป่ะ
นานอยู่ ก็โดนนะเสีย เสียหน่อยหนึ่ง
เสียหน่อยหนึ่งไม่เยอะไม่เยอะแต่ผมอยากรู้ว่ามันสามารถแช่แข็งไอ้ยักษ์ได้เปล่าวะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เอาละฮะเราเปลี่ยนด่านกันนิดนึงฮะทำไมได้อันติยัง
เฮ้ยมาแล้วเนี่ย
อ่ะแอนยักษ์เลย
เขาจะเป็นยักษ์
มาลองดูฮะเราจะ
จะแช่แข็งยักษ์งั้นเหรอ
根源完票、
เอ้ยยักษ์ใครไปไหนวะ
作風凛冽。
อ่ะอยู่นี่ไง
เอา
早く、
โอเคเป็นไง
ว้าว อุ้ย
戦闘は始まっていますよ。
เอ้ยยักษ์โดนแช่แข็งได้วะ
แข็งเปรี้ย
เอ้ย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 
อย่านะอย่านะ
เฮ้ยไอ เวรกรรม อ๋อยรอด
ไปเลยนะไปเลยนะ ฮีนฮีนเอาไม่โดนไม่โดนอ่าน่าน่าน่า
นี่เอ้ยเอ้ยตอนนี้ยักษ์จับได้ป่ะตอนเนี้ย
เพราะเหรอ
ไม่ทันละ ไม่ไม่ได้ว่ะเออยัดจับไม่ได้ว่ะเออว่ะมันสามารถป้องกันกายภาพได้ทุกอย่างเลย
จับไม่ได้นี่ไง ใช่เพราะมันขึ้นเลยว่าห้ามจับไป
เอาละครับผมเรามาดูท่า F ของอันที่สองของตัวกู้ ชิงหานนี่ก่อนแล้วกันนะครับผม
เฮ้ย ไหนครับ
ซึ่งท่า F วันนี้ครับมันทำแค่แช่แข็งสามวิแต่ว่ามันการแช่แข็งที่แบบว่าอยู่ในช่วงชุลมุนก็สามารถแช่แข็งได้เหมือนกันนะครับผมแบบว่ากำลังโดนฟันอยู่แบบว่ากดแช่แข็งได้เลยสามวินะครับแล้วก็ออกไปซึ่งมันจะไม่สามารถเพิ่มเกาะได้อย่างตอนนี้ผมไม่มีเกาะนะผมลองกด
เฮ้ย ไหนผมจะทำรัวๆให้ดู
F ดู อ่าลองรัวๆดิ อึด
โอ้
นี่ไงแต่เกาะก็ไม่เพิ่มตอนนี้ครับแล้วใช้เวลาแค่สามวิเองนะฮะวันนี้สำหรับแบบ
แกทำไม ใช่
ไว้หนีช่วงชุลมุนกำลังโดนตีอุกอักอุกอักอุกอักโดนลุมบาทาอยู่
<laughs> โดนลุมบาทาดุมสกรรมเนี่ยเอาตัวรอดให้ดีนะท่านี้ครับ
เออ เออ อ่าส่วนท่า V อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดผมใช้
根源完璧、作風凛冽。
เฮ้ย
เออ
ฆ่าคุณ
เรารอบข้างจะโดนระเบิดไปด้วยครับ
เอา
นี่ไงรอบๆอ่ามันจะมีออร่ากระจายไง
นี่ครับมีออร่า ถ้าถ้าศัตรูที่โดนระเบิดเนี่ยก็จะติดแช่แข็งไปด้วยนะครับมันจะกระจาย
ใช่
เป็นพิษ
เขาเรียก เหมือนกระจาย damage แล้วก็กระจายการแช่แข็งโดนคนอื่นนะครับผม
โอ้ แต่โดนแค่สองครั้งนะ
อืม
เอ้ยใช้ได้แค่สองครั้งหมดแหละ
ใช่ใช้ได้แค่สองครั้งเองนะครับผมโอ๊ยตีก็ทำไม
氷の力が足りません。
นี่ไง เออแต่แล้วก็หนีปุ๊บ อ่ามันดีจริง
บ้านะ
เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เหมาะกับเป็นเขาเรียกว่าสายบูเท่าไหร่นะเหมาะกับการ support เพื่อนแต่ก็เอาไปเล่นได้นะเอาไปแบบถ้าเกิดเราแบบ เขาเรียกฝีมือระดับเทพเราสามารถแช่แข็งแล้วหนีแช่แข็งแล้วหนีนะ เออแต่ผมไม่รู้จะเทพหรือเปล่าโดนตีใหญ่ๆเลย เออเออ
เฮ้ยไม่
เอออุ้ย โดนสะท้อน damage
<laughs> ไปไปตีกันดีกว่า
เออเดี๋ยวเราไปตีกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเวลาบูแล้ว
บูราบูราชินะ
โอ้เยอะข้างล่างคนเขาเยอะเลยว่ะ
早く
เอาโดนอะไรนี่
戦闘は始まっていますよ。そこ。
โอ้โห โดนอัดวง ไม่ได้แล้ว
Triple kill
เฮ้ยมันจะโหดขนาดนั้นนะ
復讐が果たせぬうちは
ไปมั่วเขาไปมั่วเขา
まだ死ねません。
อยู่ไหนนะ อืม อืม เอ้ย อืม
อืมเอาดิวะ
เออเรียบร้อยไป
あなたごときがこの私を止められる。
เกรซซอส ดาบใหญ่
คุณลงมาข้างล่างนะบอกเลยนะสงคราม
氷は九州を封じ、
สงครามชัด
雪は敵を葬る。根源完璧、作風凛冽。せいや。
เอ้ยโดนน้ำโดนน้ำอือหือ
ไม่นะโอ้โหใกล้เลย
あら、そんなに寒さに弱いなんて。氷の力が足りません。
ฮึด
六号上々、万景消滅。
อืออือเฮ้ยเยอะจัง
そうきたか。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
あなたごときがこの私を止められると。
โอ้โหตายเลย
แสดงว่าอยู่ใกล้กัน
ไม่ผมไม่ได้เจอยักษ์
เอาเหรอ
ผมเจอ
復讐が果たせぬうちはまだ死ねません。
ตัวน้ำ
โอเค
นี่มันอยู่ข้างบนได้ไงวะ
早く、
โอ้โหเจอเยอะเนี่ย
戦闘は始まっていますよ。あなたごときがこの私を止められると。ま
โอ้โหย
さか。と、いや、
ไอ้โหอะไรวะเนี่ย
まずはこれで一人減りましたね。待て。
มันใช้หินตี
この空勢感、これしきのことでは終わりませんよ。
ไม่ยุ่ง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 
はっ、せいや。や、北風が吹き始めました。
เรียบร้อยไป
吹雪が来ます。
คือชุด
闇の中へ。
ตายไปตา
氷の力が足りません。
อยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่
โอ้ยโดนยิง
私に駆られなさい。
เรียบร้อยไป
เรียบร้อยคือเราตายใช่ไหม
มันมันมันติดที่ตายผมตีมันออกไปติดที่ตายข้างนอก มันไม่ยอมให้ผมฆ่า
อ่าโดนลุมเต็มเนี่ย
เอ้ยอะไรใครยิงผมเนี่ย ได้ไงเนี่ยฮะ
มันมีคนแจมเสมอโหมดนี้มันอันตราย
หลวงพ่อหลวงพ่อสวัสดีครับ
闇の中へ。そんな根源完全作風凛烈。
โอ้
竜王の怒りを思い知れ。片付けましょう。
โอ้ไม่อย่าทิ้งฉัน้
โอ
มันเลือกยิงผมด้วยนะ นี่มันร้าย
あなたごときがこの私を止められる。
อืออือ
私をまずはこれで一つ。
โอ้ อืม
เออ
竜王の怒りを思い知れ。
です。環境の力が感じられません。
มาแล้ว
ก็ได้ดี
そこ、
เรียบร้อยหนึ่ง
あなたごときがこの私を止められる。
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหควงมาใครใครมาควงยังไงวะ
อุ้ย
まだその時ではありませんね。
โอ้ตายเลย
関係消滅。助かりました。
เอาอะไรวะเนี่ย
まだその時ではありませんね。敵襲、
อุ้ย
応援をお願いします。
まずはこれで一人減りましたね。やっ、氷は九州のまずはこれで一人
โอ้โห
เออ
減りました。
次、青き狼に
敵を葬る。
เออ
แตกครับ
同盟した。すぐに逃げるんだな。
ไม่ไหวมูลุมขนาดนี้
別にお前が最後じゃない。
ไม่รู้ใครเป็นใครเลยทีเดียว
根源完璧、作風凛。
อืม เออแข็งหมดแข็งหมดนั่นแหละฮะ
ていやていや。
อืม โอ้โห อือหือ
まだその時ではありませんね。
โอ้โห อติไม่ได้ใช้กันทีเดียว
これしきのことでは終わりませんよ。
ทางล่างศพเป็นล้าน
เออดิ
そこ。敵襲、応援をお願いします。
โอ้โหโดนพุ่งใส่ไปน้ำแข็ง
あなたごときがこの私を止められると。氷の手のひらで敵の目を覆い隠してしまいましょう。
อุ้ย
私はいつでも構いませんよ。
มันแช่แข็ง
根源完璧、作風凛。
อือ
เอาดิครับ
เออตายหมดเลย
เอาฮ่า ฮ่าฮ่า
อืม
รอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ย
まだその時ではありませんね。
<laughs> โคตรรำคาญ <laughs> รำคาญตัวเองเหมือนกันแช่แข็งรัว
อืม
この砂嵐の中じゃ俺が王者だ。
あなたごときがこの私を止められる。
เฮ้ยหลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อใช้ดาบ
ตามมาหรือเปล่า ตามมาหรือเปล่า
หลวงพ่อใช้คาตานะ
ตีมัน อ้า
六道頂上、万景消滅。
โอ้เลือกได้เลยเลือกสัตว์
不調ですか？
เอาเอากูด้วย ขอบคุณ
敵に先を越されました。そうきたか。さいや
อู้
ていや、根源完璧、作風凛烈。
私を宝探しだけの女と思わないことね。
ปืนกลมันโหดจังวะ
まずは。
これで一人減りましたね。まずい、バカな。
เฮ้ย
มันโหดร้ายเลย
まずはこれで一人減りましたね。
เฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งอะไรกันวะ อืม เออมันแอบหลอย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 
まずはこれで一人減りましたね。
แอบหลอย
六号症状。
เฮ้ยนี่ใช่ไหมเนี่ยไอตัวแอบหลอยยิ่งน่ะ
แอบหลอยแอบหลอย
ว่าแล้ว แกล้งตัวเองนะครับ
氷の力が足りません。
อ๋อแช่ด้วย
อืม
กิด
氷の力が足りません。
อะไรโอ้โห
まずは
โอ้
あなたごときがこの私を止められる。
<laughs> ได้ค่า
กูมันลวดว่ะ
ผมรัวๆเน้นเน้นรัวอุ้ยอุ้ย เอาเอาตาย
悪く思わない。
ไม่ตายได้ไง รอดครับ
เฮ้ย มันจริงเลย เฮ้ยมันก็เล่นได้เหมือนกันนี่หว่าโอ้โหอันดับหนึ่งนี่เป็นตัวกู้ชิงหานเลย
ใช่
แสดงว่าเขาต้องฝึกมันนานขนาดไหนไม่รู้แต่เราก็ยังฝึกมาไม่นาน เอาละครับผมจบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวกู้ชิงหานหรือว่ากูจัสติน่านะครับผมสำหรับภาษาอังกฤษนั่นเองในเกม naraka bladepoint นั่นเองนะครับใครที่สนใจตัวนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นเกม naraka bladepoint แล้วก็ซื้อตัวละครนี้มาเล่นกันเลยนะครับผมส่วนวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยบนหน้าที่นี้ด้วยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจุ๊บ